กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เมื่อสักครู่เราได้คุยกันถึงเรื่องของ Ferry Suit นะคะที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมของชุดชั้นในเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงด้านหลังใช่ไหมคะคุณเพลิร์นนะคะว่าเรามีเรื่องของหินควอนตัมทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดค่ะสิบสี่จุดค่ะ
ค่ะ สิบสี่ จุดเฉพาะด้านหลังนะคะด้านหน้าเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะด้านหน้านะคะเราจะมาพูดถึงด้านหน้านะคะเราจะมีตะขอสามลำดับนะคะ
ค่ะ อืม
เวลาเราใส่เนี่ยคนนี่เป็นหน้าท้องนะคะ
ค่ะ
นี่หน้าท้องจะมีหินอยู่สี่จุดนะคะแล้วก็จะเปิดเป้าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วข้างหน้านี้ก็จะมีตะขอ
ค่ะ
ตะขออยู่สามลำดับถ้าท่านใส่ก่อนครั้งแรกให้ใส่ตะขอแรกและ
นอกสุดเลย
ใช้นอกสูตรนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วหลังจากที่ผอมแล้วหรือว่ากระชับแล้วก็ให้ท่านขยับเป็นขั้นที่สอง
อืม ค่ะ
ขั้นที่สามแล้วแต่นะคะถึงถึงเป็นขั้นที่สามแล้วน้ำหนักท่านก็หายไปแล้วค่ะประมาณห้ากิโล
อืม แล้วในประสิทธิภาพของเขาเราจะรู้ได้ไงคะว่าตอนนี้เรารู้สึกกระชับขึ้นสรีระหรือว่ามันอยู่ที่เราขยับ
นะคะ ไม่ใช่ค่ะกล้ามเนื้อของเราจะมีรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
กระชับเวลาเราใส่ชุดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราจะต้องทานน้ำให้เยอะๆเพราะมันเป็นการเผาผลาญ
อืม ค่ะ
การเวลาเราขยับหรือว่าอะไรเงี้ย
ให้น้ำไล่ของเสียออกไป
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ต้องทานน้ำให้เยอะๆเท่านั้นนะคะแล้วก็จะว่าคนที่ท้องผูกก็จะทำให้ดีด้วยนะคะ
อืม
ก็ทานน้ำให้เยอะๆเพราะว่าหินตรงนี้จะอยู่ตรงนี้
ด้านนี้กี่กี่เม็ดคะเนี่ยอยู่ตรงนี้
สี่เม็ดค่ะ อยู่ข้างหน้านี้จะอยู่สี่เม็ดนะ
อ่า เป็นสี่เม็ดนะคะอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
ค่ะสี่เม็ด
เพราะว่าเป็นสีดำแต่ว่า
เนี่ยค่ะ
ดิฉันแอบจับนี่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้แอบจับจับจริงๆ อันนี้เป็นลักษณะนูนมือมา นี่คือหนึ่งหนึ่งตำแหน่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้สองตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
สามตำแหน่งตรงนี้สี่ตำแหน่ง
ค่ะ
ก็คือบริเวณหน้าท้อง
ค่ะสิบ ค่ะ
ในในในตรงนี้ของเรานี่คือช่วยเรื่องของระบบเผาผลาญ
พอผ่านเวลาคนเราเราทานข้าวอ่ะทานผักทานอะไรบางคนไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายอืม
นะทานแล้วก็นั่งทำงานต่ออะไรเงี้ยนี่จะช่วยย่อยอาหารเผาผลาญไขมันส่วนเกินแล้วก็เกี่ยวกับช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะหูรูดอะไรไม่ดีนี้จะช่วยกล้ามเนื้อจะกระชับเขาเรียกว่าอกฟูรูฟิต
อืม ค่ะนะคะ
นะคะตรงนี้
แล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของใต้อกนี่จะช่วยดัน หมายถึงว่าสรีระหน้าอกของเราด้วยหรือเปล่าคะเฟิร์น
ค่ะอกห่างให้ชิดอกคล้อยให้ตั้งอกเล็กให้ใหญ่
อืมช่วยด้วย
ถ้าใหญ่อยู่แล้วก็จะให้ firm เพราะว่ามันจะบีบขึ้นมานี่มันจะเป็นตัวที่ประคองหน้าอกของเรา
ค่ะ อืม
แล้วมันจะมีหินคอนตัมที่อยู่ใต้ใต้ราวนมของเราด้วย
อ๋อเหรอคะ ตรงแถวแถวแถวเส้นนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ท่านท่านท่านเจอไหมเนี่ยเนี่ยค่ะตรงใต้ค่ะต่อมน้ำเหลืองค่ะต่อมน้ำเหลืองนะคะ
ค่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ค่ะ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  อ๋อ ด้านละหนึ่งเม็ดนี่เลยนะคะ
ค่ะด้านนั้นหนึ่งเม็ดถูกต้องค่ะ
อ่า ค่ะ
นะคะ
นะคะ
แล้วนี่ก็จะเป็นอีกเม็ดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะใต้รักแร้
อันนี้ก็คือจะเป็นด้านต่อมน้ำเหลืองของแขน
ค่ะ อืมคือออกแบบสรีระนี่ให้ตรงกับเรื่องของจุดสรีระที่สำคัญของสุภาพสตรีว่างั้นเถอะนะคะ
นะคะ ถูก ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
และอย่าลืมสำคัญต้องใส่ชุดชั้นในด้วยนะ
ค่ะ
บางคนเอ๊ะซื้อไปเอ๊ะไม่ใส่ชุดชั้นในได้ไหมไม่ได้นะคะ ทุกอย่างต้องคือเราก็
ใส่เหมือนทั่วไปใส่เหมือนทั่วไปค่ะ
ใส่ด้วยปกติแล้วก็ใส่ชุดนี้ทับเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วเวลาใส่ชุดนี้แล้วกางเกงชั้นในนะคะของสุภาพสตรี
ให้ใส่ข้างนอก
นะคะดิฉันใส่ให้เลยนะคะก็ต้องใส่ด้วย
ใส่ข้างนอกค่ะ
นะคะใส่ข้างนอกทับอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุยกันไปก็อาจจะฟังดูแล้วเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่หรือยังไงนะคะเรามีผู้ที่ใช้จริงๆมาไม่เอ่ยคุณเฟิร์น
ค่ะ ค่ะมีมีแขกรับเชิญที่ได้ใช้สินค้าจริงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าได้อะไรจากชุดนี้มั่งนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะก็วันนี้ขอเชิญคุณวลัยพรปิตุเรศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณรัตน์นะคะค่ะรู้จัก Furry Nano ได้ยังไงอะคะ
ก็เข้าบริษัทจอยแอนด์คอย
อืม
บังเอิญเจ้าของผลิตภัณฑ์คือคุณเฟิร์นเนี่ย
ค่ะ
เขาเข้าไปบรรยายพอดี ก็มีเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
ลองเข้าไปฟังดู
ค่ะ
ลองเข้าไปฟังดูนะเขาบอกว่าเราเคยเจอตามห้างทั่วๆไป
อืม
ซึ่งราคาไม่กี่ร้อย
ค่ะ
แต่ของคุณเฟิร์นต้องสองพันกว่าบอกโอ๊ยไม่เอา
ค่ะ
แต่นี้เพื่อนก็บอกว่าลองเข้าไปฟังว่ามันเป็นสินค้าแบบผู้หญิงผู้หญิง
อืม
บังเอิญด้วยเหตุด้วยผลที่ว่าวันนั้นนะมีที่นั่งอยู่ที่เดียว
ค่ะ
ก็ไปนั่งเก้าอี้ตัวหน้าแล้วคุณเฟิร์นก็ให้ดูผลิตภัณฑ์แล้วก็ถามว่าใครมีปัญหาสุขภาพบ้าง
อืม
บังเอิญเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
คือเป็นที่บ้านทำผ้าม่านทำตกแต่ง
ค่ะ อืม
เราปีนบันไดแล้วตกลงมา
อืม
กระดูกหลังมีปัญหาตกหลายครั้งก็เลยมีปัญหาไปสองข้อ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็หาหมออยู่นานนะ
ค่ะ
มันหันหน้าไม่ได้คือเขาบอกว่ากระดูกไปกดเส้นประสาท
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดว่าเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่เราหันหันไม่ได้คือ
หันทั้งตัวเลย
หันอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
จ้ะ
เวลาจะหันต้องเหมือนหุ่นยนต์
อืม
แล้วคุณเฟิร์นถามก็เลยบอกว่าพอดีนั่งโต๊ะหน้าอยู่
ค่ะ
คุณเฟิร์นบอกว่าใครมีปัญหาสุขภาพก็นึกว่าที่พูดมาทั้งหมดคงคงเป็นไปไม่ได้
อืม
เขาก็เอาเฟอร์รี่ตัว
ตัวบา
ตัวบรา
ค่ะ
ให้ถือในมือ
อืม
ถือในมือประมาณชั่วโมงกว่าที่ฟังคุณเฟิร์นเกือบสองชั่วโมงแล้ว
ค่ะ อืม
ก็มีทีมงานไปด้วยธรรมดาถ้าเกิดใครเรียกเราไม่สามารถหันหน้าได้
ค่ะ
แต่วันนั้นทีมงานเรียกลืมด้วยความที่ว่าเขาเรียกก็หันเลยก็สงสัยว่าทำไมเราหันหน้าได้
อืม อืม ทำไมหันได้ค่ะ
โดยที่กระดูกหลังเราไม่เจ็บแล้ว
อืม
ตอนนี้พอดูคุณเฟิร์นสาธิตสินค้าไปเรื่อยๆก็ถามว่า รู้สึกแปลกอะไรบ้างเขาบอกว่าก็แปลกใจที่หันหน้าได้
อืม ค่ะ
ก็ลงมาคุยกับน้องสาวซึ่งวันนี้น้องก็ไม่ได้มาเขาบอกว่า ถ้าหากว่าถือ แล้วมันมีคุณภาพขนาดเนี้ย
อืม
ถ้าเราได้ใช้มันคงมันคงโอเค
ค่ะ
วันนั้นซื้อสินค้าจนเงินหมด
อืม
ต้องต้องขอบคุณบริษัทจอยแอนด์คอยที่มีตู้ เอ ที เอ็ม หน้าบริษัท
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะโชคดีก็เลยบอกว่าไปดูซิเงินมีไหมก็
อืม
กดเงินออกมาสามพัน
ได้ใส่ด้วยได้สัมผัสด้วยจากแรกๆเลยไม่มั่นใจ
ค่ะ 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 ไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
อืม
มันมันเป็นอะไรที่
ถืออยู่นานไหมนะคะคุณเฟิร์น
ประมาณชั่วโมงครึ่งอะนะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งเอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าถ้าหากดีจริงถ้าเราได้ใส่
อืม ค่ะ
มันน่าจะโอเคนะน้องก็บอกเจ๊ไม่ไม่ต้องเสียดายเงินหรอก
อืม ค่ะ
ก็มันนิดเดียวอะสองพันกว่าเราไปเจอในห้างหกร้อยกว่าบาท
อืม ค่ะ
ก็ลองเอาไป
ท้าพิสูจน์เลยอยากรู้
ก็ใช่ค่ะ ซื้อไปคนแรกของของเส้นสาย
เปิดบิลเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เลย
เหรอคะคนแรกเลยตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ค่ะ ไม่มีใครใช้เลยแถบ
ตั้งแต่แรกเริ่ม
ค่ะ
ทางบ้านไม่มีใครใช้ก็เลย
อืม
วันนั้นมาจากราชบุรีใช่ไหม
พ่อ ใช่มาจากราชบุรี
มาจาก
อืม
พอไปถึงบ้านก็เป็นลูกสาวกลับจาก
ราชบุรี
ค่ะ
โรงเรียนบอกถ้ามันได้ดีจริงไปถึงบ้านทุ่มกว่า
อืม
สองทุ่มอาบน้ำใส่ก็ลำบากเหลือเกินเพราะไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
น้องกับลูกช่วยกันใส่
อืม
ขึ้นไปนอนเลย
ค่ะ
นอนสบายตื่นเช้าก็ตอนนั้นเป็นเดือนตุลาน่าจะใช่
อืม
พอดีมีเทศกาลทอดกฐิน ธรรมดาเป็นคนขับรถแล้วจะปวดปวดต้นคอมากๆ
อืม
ปวดหลังมากเลย
ค่ะ
ก็ลองใส่คืนนี้รุ่งขึ้นแล้วไม่ปวดหลัง
อืม
ก็ตื่นเช้าก็พาพี่น้องไปทอดกฐินที่สุพรรณ
ค่ะ
ขับรถจากราชบุรีไปสุพรรณไม่ใช่ใกล้นะ
อืม
ขับคือกลางคืนก็นอนน้อยแล้วยังเช้าเราจะต้องขับรถไปไกลไปกลับ ไม่มีอาการเมื่อยปวดอีกเลย
อืมลืมไปเลย
ค่ะ
ค่ะลืมเลย
หันหน้าอะไรก็ปกติจากที่ค่ะ
ไม่ไม่เป็นตั้งแต่วันนั้นไม่เคยไม่เคยต้อง
อืม
ต้องเป็นหุ่นยนต์ที่
ค่ะ
ที่หันหน้าไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ดีใจจังเลยนะคะสามารถ
แล้วก็ อ้วนกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวเล็กนะแล้วก็มาถึง
อืม
ตอนนั้นใหญ่มาก
ตัวหลัง
ค่ะ
ก็มาใส่ Ferry Suit อีกทีนึง
อืมอืม
ค่ะ
คราวนี้อะไรที่พี่เจ๊ก็จะเป็นคนที่ติดตามสินค้านะคะลูกค้าไม่ได้เราเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่ได้ติดตามเขาบอกน้องมีสินค้าอะไรตัวใหม่เข้ามาอีกไหม
ค่ะ อืม รายงานผลด้วยอ่า
ค่ะ รายงานผลแล้วก็จะมีขายลูกค้าเก่งเพราะว่ามันซื้อห้าตัวแถมตัวหนึ่ง
ค่ะ ใช้ดีบอกต่อด้วย
เบอร์บาร์อัพนะคะซื้อห้าแถมหนึ่ง
อืม ค่ะ
มันได้หนึ่งโกพอดีนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็จะซื้ออยู่เรื่อย
อืม
จนกระทั่งมีสินค้า Ferry Suit เข้ามา
ค่ะ
ก็ซื้ออีก
อืม
ซื้อทั้งตัวเจ๊เองน้องสาวนะคะแล้วก็มีคณะอีกกี่คนวันนั้นก็ซื้อกันไปทั้งหมดห้าชุด
ค่ะ อืม
ชุดละหมื่นห้า
อืม
ห้าคน
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะคือรู้แล้วว่าคุณภาพเป็นยังไงแพงยังไงก็เราสุขภาพเรามาก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราไม่กล้าใช้เราก็ไม่รู้ความจริง
ค่ะ ถูก
เราก็ไปแนะนำใครไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยบอกน้องสาววันนั้นติดตังไปสามหมื่นสองพันบาทกลับมาเหลือสองพันเพราะว่า
อืม
ไปซื้อที่ราชบุรีนะ
คือสองชุดเหรอคะ
ทีแรกไปซื้อที่ราชบุรีค่ะ
อืม
คุณเฟิร์นเขาไปบรรยายที่ราชบุรี
ที่สาขา
ค่ะ
ค่ะที่สาขาราชบุรีก็ไปกันบอกว่าอุ้ยถ้าเราไม่กล้าซื้อแล้วใครจะกล้าซื้อ
สาขาแรก
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยสองชุด
อืม
สองชุดแล้วอาจารย์ที่สอนหนังสือลูกสาวอยู่
ค่ะ
เอาไปโอ้ถ้าอย่างนี้หนูเอามั่งสิเขาใช้บราแล้ว
อืม ค่ะ
ใช้บราแล้วก็ก็คือคนนั้นเป็นไมเกรนที่คุณเฟิร์นบอกว่าเป็นไมเกรนแล้วหาย
อืม ค่ะ
คือจริงนะคะอาจารย์คนนี้เป็นไมเกรนขนาดว่าเขากินยาแล้วไม่หายเขาปวดหัวทิ้งเขาต้องกระตุกผมตัวเองอะ
อืม
ตัดสินใจกินยาตาย
ค่ะ
เพื่อให้พ้นจากโรคนี้
โอ้
แล้วบังเอิญอาจารย์ประจำชั้นลูกสาวบอกว่าถ้าสินค้าดีเออคุณครูตูน
อืม
เป็นเป็นเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเจ๊ตูนลองดูไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะแต่ก็อยากลองดู
ค่ะ
ถ้าเราไม่พิสูจน์เราก็ไม่สามารถจะมั่นใจได้
อืม
ก็เลยซื้อไป จากวันที่คุณครูภาษาอังกฤษคนนี้ใส่ Ferry Ferry Bra
ค่ะ
เขาไม่เคยต้องกินยาแก้ปวดหัวอีกเลย
อืม
หลังจากนั้นพอมี Ferry Suit
ค่ะ
เอาเลยเชียว
อืมตัดสินใจ
ทั้งทีมทั้งทีมเลยค่ะ
ทันทีไม่ต้องคิดมาก
หุ่นเหมือนนางแบบเลยค่ะมีลูกสองคนแล้วอาจารย์คนเนี้ย
อ๋อ จากคนที่อ้วนๆหรือเปล่าคะก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใส่
ค่ะ เขาเป็นคนที่เนื้อคล้อยๆแล้วก็คนอายุมากมีลูกแล้วอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกโตแล้วสองคน
ค่ะ
พอมาใช้ Ferry Suit หุ่นเหมือนนางแบบเลยตอนเนี้ย
อืม
ถ้าคนเปิดเฟซดูจะเจอเขานุ่งชุดว่ายน้ำ
ว้าว
ในในเฟซ
ค่ะ
บ่อยๆ
ค่ะ
เจออยู่บ่อยๆคุณครูคนนี้เป็นคนรูปร่างสวยมากตอนนี้
อืม นี่แค่ประสบการณ์แค่ไมเกรนนะคะ
ค่ะ
ยังได้เรียกว่า
ค่ะ
ผลตอบรับมาแล้วก็ยังได้ของแถมด้วยว่าสรีระรูปร่าง confirm ขึ้น
สรีระเป็นของแถม
ใช่ไหมคุณเฟิร์น
หนูจะบอกตลอดเวลาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ อืม
ถ้าสิบตาเห็นไม่เท่าท่านที่ได้สวมใส่หรือสัมผัส
ค่ะ
นะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าท่านกล้าซื้อสุขภาพท่านได้แน่นอนนะคะ
อืม แต่ถามว่าราคานี้จะแพงไหม ถ้าเราเทียบกับสินค้าที่เป็นในรูปลักษณ์ลักษณะเดียวกันนะคะ พี่รัฐคะ ราคาสูงกว่านี้มาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องเฟิร์น เพราะว่าเคยถามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไลก้าอะไรต่ออะไรเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีเรื่องของหินควอนตัมหรือเปล่าไม่มีด้วย
ไม่มีเห็นไม่มีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็เรียกว่า
หลายหมื่น
มากกว่าแพงสองสามเท่าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยก่อนที่จะเจอเฟอร์รี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนมาแนะนำเราไม่เอ่ยชื่อนะคะห้าหมื่นบาทค่ะไปลองแล้วหายใจไม่ออกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ชุดละ อืม
ห้าหมื่นบาท
ค่ะ
แล้วพอมาเจอตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษกว่า
อืม
แล้วแล้วไอ้หินหินพลังงานเนี่ยมันมีของแท้และของเทียมคือเป็นน้อง
ค่ะ
ไปเจอของที่มันไม่มีพลังซึ่งซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าน้องน่ะใช้อยู่
อืม
พอดีตัวเองหายปุ๊บก็รีบไปหาน้อง
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีของดีมาให้คือตอนนั้นมีบราตัวเดียว
อืม
ก็ไปสาธิตแบบคุณเฟยโอ้โหกลางแขนกลางขาแล้วทำไมหินมีพลังงานขนาดนั้น
ค่ะ อืม
เหนียวไม่ลงก็ไปทำให้เขาดูเหมือนที่คุณเฟิร์นแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ห้อยห้อยเหรียญอยู่
ค่ะ
อืม
เขาบอกเขาซื้อในราคาหกพันบาท
อืม
เขาบอกอ้าวเขาก็ก็ห้อยอยู่ทำไมทำไมถึงไม่เห็นมีพลังเหมือนแค่เม็ดเล็กๆของคุณเฟิร์น
พลัง อืม
เขาก็เลยถอดคืนเจ้าของไปบอกว่ามันไม่ใช่ของแท้
อืม ท้ายสุดนะคะ คุณเฟิร์นมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมคะ
ก็ไม่ว่าจะอะไรนะคะ ก็มีของแท้และของปลอมทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าไข่ยังปลอมเลยสินค้ามีปลอมแน่นอนนะคะท่านถ้าหลายท่านที่ไม่เชี่ยวชาญจะมองแล้วก็จะไม่รู้ว่าอันนี้คือของแท้หรือของจริง
อืม
หรือว่าของอะไรนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่ว่าถ้าท่านจะซื้อที่ใจแอนคอยเป็นของแท้แน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้เป็นสงกรานต์แล้วนะคะ
ค่ะ
ทางเฟอร์รี่ก็จะขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้สวมใส่จะอยู่ประเทศไทยและต่างประเทศหลายๆประเทศนะ เป็นสิบสิบประเทศเลยที่เราขายไปนะคะ
อืม
ก็ว่าเฟอร์รี่ของประเทศไทยราคาถูกกว่า แล้วก็จะมี
ถูกที่สุด
ถูกที่สุดค่ะเพราะว่าดิฉันขายอยู่สิบประเทศ
อืม
แต่ละประเทศนี่สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่นหมดเลย แต่ประเทศไทยขาย
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ห้าพัน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี อาร์ วี เอส หนึ่งพัน บาท
โอ้ได้เงินคืนด้วย
นะคะ แล้วก็ยังมีบราอีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มูลค่า สองพันห้าร้อย อีกตัวหนึ่งก็ตอนนี้ท่านเลือกได้จะเอาบราอัพก็ได้หรือถุงเท้าก็ได้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ตอนกลับบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ให้ชีวิตเรา วันนี้เราจะกลับไป คิดว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้ออะไรให้ท่านล่ะคะ เราซื้อเฟอร์รี่ใส่ให้กับตัวเอง เพราะตัวเองต้องเป็นคนทำงาน ก็เอาของแถมนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลองมาใช้สินค้าเรานะคะสุขภาพดีได้เพื่อนได้บุญค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เงินค่ะที่ดี
อืม
นิสัยเราไม่ต้องพูดถึงนะหน้าตาเราดีทุกอย่างเราดี เงินเราดีแน่นอนนะคะ กลับไปบ้านขอบอกประชาสัมพันธ์เพื่อนได้เยอะๆ จะได้ทีมงานเยอะๆนะคะ
ค่ะนะคะก็โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะคะที่สามารถแปลงรายจ่ายของท่านให้เป็นรายรับนะคะแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ทั้งสองท่านคุณเฟิร์นแล้วก็คุณรัฐด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะที่ได้มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้เราฟังนะคะท่านสามารถติดตามนะคะเรื่องราวสินค้าต่างๆได้นะคะทางช่อง ไอ เอ็น ที วี ได้ทุกๆวันนะคะหรือสามารถสอบถามโดยตรงได้ที่ call center ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด และทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ค่ะเราก็นะคะต้องเรียกว่าได้รับรู้เรื่องของนวัตกรรมนะคะซึ่งเรามีสินค้าอีกต่างๆมากมายนะคะโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับ Joy and Coin Corporation นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ